Support หมอชนเสมอ
จากก่อนหน้านั้นหมอเคยบอกว่าแบบเฮ้ยเราเป็นแค่ หมอที่มาแสดงได้ ตอนนี้เรียกว่านักแสดงเต็มตัวแล้วยัง
เรียกว่าทำเป็นอาชีพมากขึ้นแล้วกัน <laughs> เพราะว่า
เฮ้ย
ก็ก็จริงๆก็แบบเหมือนกับตั้งแต่แรกก็โอเคผมอาจจะแบบ จับพลัดจับผลูเข้าวงการแต่ว่า พอมันแบบมา into วงการเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่าแบบ เริ่มมีความสนุกขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็ เริ่มอินกับหลายๆเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยการแสดงมันก็มีเสน่ห์ของมันนะมี magic ของมัน ก็เลย เริ่มแบบศึกษาชอบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้มาเล่นแบบ ตัวด็อกเตอร์อะไรเงี้ยก็มันทำให้คนได้เห็นแบบ part ที่เรา แสดงมากขึ้น
ตอนนี้เรียกว่าแบบการแสดงเป็นสิ่งที่แบบรักหรือยัง
ผมชอบนะก็ก็คือรักเลยแหละเพราะว่ามันมันทำให้เราได้ explore แบบ ในสิ่งที่เราไม่เคย หรือว่าในชีวิตนี้อาจจะไม่ได้ทำอีกแล้วอะไรเงี้ย หมายถึงว่าการการแสดงมันก็ช่วยให้แบบอู้ โอ้โห การแสดงมันก็ช่วยให้เราแบบว่าเออมีโอกาสได้แบบล่าสุดผมไปเล่นเป็นเชฟอะไรเงี้ย
เออเออ
เออล่าสุดก็ไปเล่นเป็นลูกนักการเมืองท้องถิ่นด้วย
เออ
เออมันก็ได้ทำหลากหลายบทบาทดีที่คิดว่าชีวิตนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไร
แต่ตอนถ่ายภาพก็ไม่เว้นเหมือนกันก็ยังเข้าป่าเข้าอะไรอย่างนี้
เขาเรียกว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด
อันเนี้ย
อ่าคือเราก็ต้องมีการแบบว่าไป relax บ้างผมไม่ได้เข้าป่าบ่อย ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปบ่อย
ถ้าตอนเนี้ยให้จัดความเป็นเหน่งสลันเนี่ย
เอ้ย ไปเลย เอาแกะไหน
part อะไรมานำ
นักธุรกิจ
Content creator เอาเหรอ
แกะเสร็จได้ไง คือตอนที่กำลังจะแกะเล็บที่หนึ่งก็มาอันนี้มานี้เลยมาอีก part แต่ยังไม่
นักธุรกิจ
เออ
พูดเล่นพูดเล่น
อะไรนะ
คือตอนนี้
แต่ฉันเชื่อฉันเชื่อว่าธุรกิจจริงเพราะตอนเนี้ยฉันเห็นแต่ธุรกิจ
ก็ช่วงนี้มันไม่มีถ่ายละครไง
อ๋อ
อ่าคือคนเรามันต้องแบบอย่าทำอย่าปล่อยให้ตัวเองว่างอ่าก็ต้องหาอะไรทำไปเรื่อยๆเป็นวัยรุ่น
อ๋อ
นิวได้ส่งไหม
สร้างตัวอยู่ เด็ก Gen Z เข้าใจปะ
คนแม็กสองคนแม็กนี้
เด็ก Gen Z อย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง
ตอนนี้คือสร้าง ตอนนี้คือสร้างตัวไปถึงไหนแล้วคะ
ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเพิ่งเริ่มต้น
อ่ะเริ่มก่อน อ่าเริ่มต้นอะไรคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอาเอาเอาเรื่องนี้ก่อน
ไม่ไม่ฉันไม่ใจไม่ใช่ที่อยากจะถามจริงๆไม่ที่อยากถามนี่คืออยากถามจริง
เอาเรื่องนี้ก่อน อ๋อ ก็ฝากด้วยนะครับเนื้อเนื้อแดดเดียว
ๆชื่อว่าอะไร
เนื้อวากิวแดดเดียวชื่อแก่แดดนะครับ
เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่อยากถามทำไมชื่อนี้
ทำไมอ่ะ อ้าวไม่เท่เหรอ
ไม่พงชื่อเนี้ยคิดถึงคุณเลย
ไม่ผมผมคิดว่าผมคิดว่าเออแบรนด์แก่แดดเนี่ยก็คือเราอ่ะเรารู้สึกว่าคำว่าแก่แดดอ่ะมันเหมือนจะแก่ใช่ไหม แต่จริงๆมันคือเป็นเด็กนะ เพราะว่าแก่แดดแปลว่าอะไรแก่แดดตามพจนานุกรมนะครับแปลว่าการที่เราเป็นเด็กเนี่ยแต่ทำตัวแก่
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเราเป็นเด็กอยู่วัยรุ่นสร้างตัวเพราะฉะนั้นแบรนด์เนี้ยชื่อแก่แดดมันเหมาะผมแล้ว
ก็คือ
แม็กแม็ก
เพราะเพราะถ้าอย่างนั้นหมายถึงคุณเป็นเด็กที่แก่แดด
ใช่ผมแอคแก่อยู่จริงๆผมยี่สิบกว่า
ฝันรอบข้างก่อนค่ะ ตอนเนี้ย ทำไมถึงอยู่ๆอยากมาทำธุรกิจนี้
ไม่ผมผมรู้สึกว่าเออปีนี้มันช่วงช่วงแบบ ปีที่แล้วหรือแบบปีเนี้ยมันเป็นเทรนด์มัน comfort food มันก็กินง่ายเนาะแล้วเราแล้วผมรู้สึกว่าเออไอ comfort food แบบเนี้ย ผมสามารถกินในป่าได้คือคือผมมากินในป่าอยู่แล้ว คือคือนึกนึกออกไหมเวลาเรามีเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวหรืออะไรต่างๆอ่ะคือใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เอาพกไปกินแบบระหว่างรอนกผมก็นั่งกินไป
พรุ่งนี้ใหม่
เราหิวข้าวเราออกไปไหนไม่ได้ไงอยู่ในป่าก็นั่งกินในป่าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
กินโอ้แต่มีเวทมนต์ศิลปินใช่ไหม
ก็ทำขายสิ ลองลองดูอะไรเงี้ยอยากลองตลาด comfort food ด้วยอะไรครับแล้วก็ยังไม่เคยทำแบบธุรกิจ food มาก่อนก็อยากลองอะไรเงี้ยพอดีแล้วก็ที่บ้านคือน้องน้องน้องชายผมอ่ะ
กี่โมง
เขาก็มีทำร้านอาหารด้วย อ่าแล้วก็น้องสาวผมก็อยู่ในวงการอาหารอะไรเงี้ยก็ก็
แยกย้ายกัน บ๊ายบายเธอ
ก็เลยแบบว่าเอออยากลองดูแล้วก็ทำจากที่บ้าน
คือทำมาเพื่อตัวเองเลย
แต่ไม่ใช่แบบเย็นใช่ไหม
ใช่ผมก็จะได้มีเนื้อเข้าไปกินในป่าแค่นั้นแหละนี่คือสิ่งเดียวสิ่งเดียวเลยแต่ว่าบังเอิญทำเยอะ
โอเคเพราะว่าจะบอกว่า มี อ่ะก็คือไปเรียนแบดแต่ถึงสองชั่วโมง
ก็เลยต้องต้องเอาไปแบ่งขายด้วยทำทำเยอะเกินกินไม่ไหว
แต่ว่าไป ไปเรียน
ครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือขายได้ที่ไหนคะ
ก็ตามลองลองดูในไอจี
ที่เปลี่ยนชื่อตัวเองเพราะว่า
ไปตามหาดูมันให้มันยากนิดนึงไงทำตัวให้มันยากนิดนึง
ไปทักไปมันเป็นภาษาเกาหลี แต่ค่อยไปเปลี่ยน
พวกขายดีเหรอพวกขายดีเหรอ
ไม่ทำทำไม่ทันช่วงนี้ทำไม่ทันโทษที
อุ้ย
หลายๆคนที่ยังไม่ได้กินก็รอรอหน่อยครับกำลังพบกำลังทำผลิตอยู่
เปลี่ยนใหม่ชื่อเลยดีไหมไม่ไม่เปลี่ยน
เปิดป่ะ
โอเค
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยจากคนที่อยากกินอ่ะ
เออ
ปั่นไส้อะ
มันไส้แล้วโมโหมันไส้โอเค
เออก็คือตอนนี้ก็คือมาลุยธุรกิจอันนี้
รู้ไหมรู้ไหมดราม่า
ใช่ก็ก็เขาเรียกว่าแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าลองชอบลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็ลองดูก็เป็นแบบธุรกิจเล็ก
อ่ะแล้วยังอยากยังทำอาชีพนักแสดงอาชีพหมอยังมีไหม
ๆไม่อาชีพเอาจริงนะอาชีพนักแสดงคืออาชีพหลักอาชีพหมอก็อาชีพหลักเหมือนกัน
อ๋ออยู่ตรง
แป๊บนึงนะจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
เอาจริงๆ อาชีพหมอกับอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพไหนดีนึกว่าอาชีพแบบเข้าป่า
งานอดิเรกนะ
ผมว่าด้านนักแสดงรูปเต็มกว่าหมอกับนักแสดงนะ
เอางี้ ผมฐานะถามพี่ในฐานะนักข่าว พี่ชอบงานอดิเรกหรืองานประจำมากกว่า
แต่ไม่มีอะไรงานอดิเรกเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
เวลามันหมด หมดแล้ว หมดกับเวลาไปเออ งานอดิเรก
ไม่หมายถึงว่าพี่มีงานอดิเรก
นั่นได้เหรอ
ไม่มีหรอก
ไม่ได้ฟัง
ไม่มีจริง ถ่าย TikTok อะไรเงี้ยนับนะ
ก็เรื่องงานอดิเรก
เออเวลาว่างทำอะไรอ่ะ
มีมีช่องไหนบ้างก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาช่อง
เวลาว่างนั่นเห็นไหมนอนกับทำงานพี่ชอบอะไรมากกว่า
อ๋อโอเค
นอนแต่เวลานอนก็จะน้อยกว่าทำงาน
อ่ะเห็นไหม ผมก็ชอบเข้าป่าเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นงานไง
แต่ไม่แต่เวลาคุณเข้าป่าเยอะกว่าเวลาทำงานอีกนะ
ไม่จริง
จริงเหรอเวลาคุณหายไปหายไปเยอะนะ
ไม่จริง สมมุติว่าสมมุติว่าผมผมเดือนหนึ่งเนี่ยผมไปผมเข้าป่าอย่างมากก็สามวัน
เดี๋ยวเราไปไป
สามวันได้สามวันทำงานอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ก็
ไม่สามวันแต่ว่ารูปมันเยอะแล้วผมลงแต่รูปเข้าป่าอะไรอย่างงี้คนอาจจะคิดว่าผมเข้าป่าบ่อย
อ๋อ
มาออกมาแก้ตัวนิดนึง
อ่ะมีคนบอกว่าเถียงค่ะไม่ใช่สามวันเอา
เรื่องงานมาผิด
คนนั้นคือผู้จัดการผมเหรอ
ดีๆ
อ๋อ
เธอเอาดีๆเธอคุยกับผู้จัดการเขาดีๆเนี่ย
ไม่แต่
เออเดือนค่ะผู้จัดการบอก
ถึงเดือนไปถึงเดือน
หมายถึงเดือนหนึ่งขายไปเดือนค่ะผู้จัดการบอก
เดี๋ยวจะได้เป็นดารา
คือผู้จัดการผมเขาไม่ได้พักผ่อนบ้าง เขาทำงานหนัก
เดี๋ยว
คือคือที่ผมเข้าไปเนี่ยเพราะว่าอยากให้เขาได้
เปลี่ยนเป็นนักข่าวเป็นดาราดีกว่า
พักผ่อน
อ๋อที่ทำที่ทำเพื่อผู้จัดการที่หายเขาไปแบบเป็นเดือนเดือน
ใช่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 คือถ้าเกิดผมอยู่มันก็จะทำงานเขาก็จะไม่ได้มีเวลาพัก
โอ้น่าเอ็นดูเนาะ น่าเอ็นดูเนาะอาชีพนักแสดงหลัก
ไปเรื่อยเนี่ยตอนนี้คนดูได้อะไรก่อนตอนนี้
นี่ไงได้ได้นี่แต่ว่าจะมีไหมเพราะว่าเหมือนเขาเปิดตัวมาแล้วว่ามีภาคสอง
ครับผม
คุณด็อกเตอร์
ของคุณด็อกเตอร์ใช่ไหม
เออ ใช่เขาเปิดตัวมาแล้วค่ะตั้งแต่
อ้าว จริงเหรอ
เปิดตัวมาแล้วค่ะ
พี่เปิดตอนพี่พี่ไปดูตอนไหน
เปิดแต่
ผมผมพี่เอาให้ผมดูมั้ง teaser อ่ะผมยังไม่ดูเลย
เปิดตัวตั้งแต่เมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วที่มี
ที่ที่มีไอ้
ที่มีหมอหลายคนเออ
เทปคอนใช่ไหม
จะเข้าไปดูด้วยค่ะ
ผมขอดูด้วยดิผมยังไม่ได้ดูอ่ะ
ใช่เพราะวันนั้นเธอไม่ไป
ก็เขาไม่ได้ชวนผมไป
ไม่ เขาไปอยู่ อ่ะไม่ใช่แต่เตรียมตัวแล้วใช่ไหม
อย่าง
อ๋อ
ไม่แต่ว่าคือโอเคเอาโอเคผม
เอาใน part คุณที่คุณตอบได้
อ่ะเอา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 จริงๆนะเอาจริงๆนะ
เออเออ
คือคือคือเขาจะทำคือคือมันจะพูดพูดได้ไหมพี่พูดได้ปะจักรวาลอ่ะ
จักรวาลหมอเปิดตัวไปแล้วเออ
อ่ะอ่ะโอเคอ่ะโอเคผมพูดเลย ก็ หันถามผู้หันอะ หันถามผู้กำกับก่อน
เออ
ไม่ก็คือเขาจะทำเป็นเหมือนกับเป็น feeling แบบว่าเป็นจักรวาลหมอ
ใช
อ่าก็คือมีหมอหลายๆเรื่องแต่ว่าเป็น
่ เออ
universe เดียวกัน
เออ
แล้วทีเนี้ยคือ เรื่องแรกเริ่มไปแล้วก็คือเป็นด็อกเตอร์
เออ
ภาคหนึ่งใช่ไหม
เออ
อ่าทีนี้ผมอาจจะ ก็อาจจะมีแบบว่ามีภาคสองไปแจมหรือไปแจมหรืออะไรก็ลองฝากติดตามดูแต่ว่าถ้าไม่มีก็ถือว่า ถ้าไปดูแล้วไม่มีก็ถือว่าโดนหลอก แต่ถ้าดูแล้วมีก็คือว่าไปแจม
อ่ะรอดูว่าจะมีหรือไม่มีใช่ไหม
คือผมยัง คือผมยังไม่ได้รู้ เรื่องขนาดนั้น
อ่าอ่าอ่า
หมายถึงว่าผมยังไม่ได้รู้ว่าแบบว่าโอเคเรื่องมันจะดำเนินไปยังไงอะไรเงี้ยอ่าโอเคอันนั้นก็คือเป็นแบบเหมือนกับเป็น pilot ที่เขาถ่ายออกมาเพื่อแบบรู้สึกว่า น่าจะเอา
อ่าอ่ะก็รอลุ้นกันปีนี้ไหมคะปีนี้ไหมคะ
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น ปีนี้ น่าจะยัง
เออรอลุ้น
รอลุ้นรอก็จริงจริงจริงๆก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูของ
เฮ้ย
นิว เจ ก็ได้ครับ นิว เจ ก็จะชมว่าปีนี้จะมีเรื่องไหนออกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องจักรยานหมอน่าจะเรื่องของจักรวาลหมอน่าจะมีสักเรื่องหนึ่ง
ในหัวใจไงหัวใจอยู่ที่ เออแล้วนอกจากเรื่องคุณด็อกเตอร์มีไหม
พร้อมส่ง มี
งานหลักอะงานหลักอะมีไหม
มี มี
มีคำถามหนึ่ง
ผม แต่ผมยังบอกชื่อเรื่องไม่ได้เอาแค่นั้นแต่ว่า
เป็นหนังเป็นซีรีส์
เป็นซีรีส์เป็นซีรีส์
เออ
ทางช่องวันสามสิบเอ็ด
เอ้ย
เฮ้ย
กลับมาเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
เออเออเอาแล้ว
โอเคแต่ว่าแต่ยังบอกเรื่องไม่ได้เพราะว่ามันความลับทางราชการมาก
เออเดี๋ยวเขาจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
แต่ไม่รู้อีก
ไม่รู้ยังไม่รู้
ก็เดี๋ยวเขาเปิด line up วันที่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้รอลุ้นว่าจะเปิด
ใช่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 เราลุ้นว่าจะมีไหมในรอบนี้
เอออ่ะ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ
อินเสิร์ตหมออิน
พูดอะไร พูดอะไรเนี่ยผมเนี่ย
ต่อก็มีนะคะหนึ่ง สู้ออก
พี่ฝนแล้วกัน
ครับ
เอาตังค์มาเลย มาเลยฝั่งนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะเรา
เอาสองเวอร์ชันสองเวอร์ชัน เอาสองเวอร์ชัน
ครับ
โอเคยังลูก
พี่เน่งขอฟังนี้ด้วย
ผมพูดพูดจาเพ้อเจ้อขอโทษนะครับ
วิดีโอนะลูกวิดีโอนะ กล้องนี้ก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยจ้ะ
กล้องนี้หน่อยนะคะ ขอบคุณครับ
เอาตรงตรงไหนตรงไหนตรงไหน